หมด ใช้ไม่ได้ครับ นี่คือหลักการนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าอนุโลมคืออย่างนี้อนุโลมเอามาใช้ตามกฎหมายเราไม่ได้ใช้ตามกฎหมายเขา เพื่อให้กฎหมายเราบรรลุผลอันนี้คือการเขียนกฎหมายที่รองรับไว้ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทางกฎหมายมหาจุฬายังไม่ได้ออกไว้ เราสามารถหยิบกติกาตามอันนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยที่ประกาศใช้อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยประกาศระเบียบข้อบังคับคำสั่งของมหาจุฬาวิทยาลัยในพระบรมราชที่ใช้อยู่ก่อนที่กฎหมายนี้ใช้บังคับเนี่ยเอามาใช้ฉบับนี้ได้เลย ก็ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นราชการจะปวดหัวกว่านี้ครับ มันหลายคนครับก็เลยเกิดปัญหาอันหนึ่ง ผมยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยเพลินว่าที่นี่มีแค่ มีแต่พนักงานมหาลัยผมใช้คำนี้ จะต่างกับที่อื่นเขามีราชการด้วย เมื่อก่อนนี้ข้าราชการเขาบอกว่าถ้าเกิดลงโทษวินัยร้ายแรงเขาไม่ให้อุทธรณ์ต่อกพอ.ครับ คณะกรรมการกลางนะครับตรงนั้น พอมีพนักงานมหาลัยเราก็บอกว่าการอุทธรณ์ร้องทุกข์ทั้งหมดให้ใช้กฎหมายราชการโดยอนุโลม พอพนักงานถูกลงโทษวินัยร้ายแรงก็ไปอุทธรณ์ต่อกพอ.เขาบอกทำไม่ได้เพราะมันเกินอำนาจ เราจะเอาอำนาจเราไปผูกคนอื่นเขาโดยที่เขาไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจกฎหมายเราเนี่ยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าอนุโลมใช้เนี่ยผมก็เลยพยายามหาคำมาจนกระทั่งไปค้นเจอนะครับก็เลยขออนุญาตนำมาถวายคำแนะนำตรงนี้ด้วยแล้วจะมีรายละเอียดเยอะนะครับอยู่ในนี้นะครับนี่คือคำว่าบังคับใช้โดยอนุโลมคือชอบเขียนกันแต่เราตีความยังไงครับนะครับตีความยังไงให้ได้ ครับอันที่สองครับ นั่นเป็นอำนาจของตามกฎหมายของท่านเอง อันที่สองเป็นอำนาจควบคุมบังคับบัญชาที่ยินมาตลอดเลย เราเข้าใจยังไงขออนุญาตอธิบายควบกันเลย ระหว่างอำนาจที่2กับอันที่3อันที่3คืออำนาจในการกำกับควบคุม นะครับบังคับบัญชานั้นในหน่วยงานตัวเองทั้งหมด ส่วนควบคุมกำกับคือควบคุมกำกับให้เป็นไปตามกฎหมาย ที่ต้องปฏิบัติ ในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีใครอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยครับ เพราะเป็นแล้ว บังคับบัญชาคือถอดอธิการบดีก็ไม่ได้สั่งย้ายก็ไม่ได้ อยากจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพราะมีองค์ชาย14คือ ย้ายอธิบดีกรมนี้ไปอธิบดีกรมนั้นย้ายนั้นนั้นย้ายนี้แต่งตั้งปลัดกระทรวงแต่งตั้งหมดแต่ของทบวงมหาลัยเนี่ย รัฐมนตรีจะมาสั่งย้ายอธิการบดีไม่ได้ครับ เขาก็เลยไม่อยากเป็นกันนอกจากคนที่บอกยังไงขอ มีชื่อแตะหน่อยว่าเป็นรัฐมนตรีอ่ะโอเคมานั่งก่อน อันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะถามว่าทำไมครับ รัฐมนตรีนั้นใช้อำนาจกำกับให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้น คือกำกับให้เป็นไปตามกฎหมายอะไรครับกฎหมายจะตั้ง เหมือนที่นี่นะวันนี้ ของท่านอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐมนตรีนั้นกำกับให้เป็นไปตามกฎหมายของมหาจุฬาครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราทำตามกฎหมายมหาจุฬาทั้งหมด รัฐมนตรีทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าผมยกตัวอย่าง ระหว่างสองอำนาจ อำนาจแรกนั้นคือสามารถโยกย้ายทำยังไงก็ได้อยู่ในนั้นของเขาเลยอันที่สองนี่กำกับให้เป็นไปตามกฎหมาย ยกตัวอย่าง ขออนุญาตพูดเรื่อง ขออนุญาตพูดให้มันเลยเวลามาแล้วพระคุณเจ้า ลูกน้องผมสมมตินายกเนี่ยทราบว่าผมเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยง ผมบอกเอานายกไปซื้ออาหารเที่ยงให้ผมหน่อย นายกก็ไปซื้อข้าวผัดมา คำถามก็เลยเกิดขึ้นมาว่า ซื้อมาอย่างเงี้ย มันมีอยู่สองอำนาจ ถ้าเป็นอำนาจบังคับบัญชาเราสั่งให้เข้าไปเปลี่ยนได้ฮะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าผมกินก๋วยเตี๋ยว ผมให้ไปซื้ออาหารเที่ยงมาคุณก็ต้องรู้ว่าต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวทำไมซื้อข้าวผัดอย่างเงี้ยสั่งให้เปลี่ยนได้ครับ แต่ถ้าเป็นกำกับ ถามว่าก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเนี่ยเป็นอาหารไหม ถ้าเป็นคุณสั่งผมแก้ไม่ได้ คือกำกับให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่ถ้าผมบอกให้ไปซื้ออาหารแล้วก็ไปซื้อผลไม้มานะครับอย่างนี้สั่งเปลี่ยนได้ว่าไปซื้ออาหารมาใช่ครับ อันนี้คือยกให้ดูนะครับว่าสองอำนาจนี้ จะควบกันอย่างนี้อำนาจอันหนึ่งสั่งจากบนลงล่างต้องปฏิบัติอย่างท่านอธิการสั่งก็สั่งตามกฎหมายลงมาท่านก็ดูว่าท่านสั่งได้แค่ไหนท่านก็ดูตรงนั้นเป็นเกณฑ์นะครับ อำนาจที่3อำนาจที่4นั้นเป็นอำนาจที่ปัญหาเยอะที่สุด เมื่อเช้าท่านอธิการก็พูดแล้วดุลพินิจครับ ดุลพินิจหมายถึงการที่กฎหมายให้อำนาจฝ่ายปกครองตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่กระทำการใด อย่างหนึ่งอย่างใด หรือกระทำในทางใดที่เห็นว่าเหมาะสม แต่การทำนั้นต้องมีเหตุผลนะ ดุลพินิจนั้นจะต้องมีทางเลือก ถ้ามันมีทางเดียวไม่เรียกว่าดุลพินิจ มันจะกลายเป็นอำนาจผูกพันเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ นั้นดุลพินิจคือการที่เจ้าที่ของรัฐ ซึ่งพระคุณเจ้าผมบอกแล้วท่านมีอีกฐานะหนึ่งนะครับเจ้าที่ของรัฐ จะต้อง ตัดสินใจเป็นเรื่องเป็นราวเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นจะมีมาตรการวางไว้ล่วงหน้าไม่ได้ อย่างที่บอกนะครับ นะฮะ ดุลพินิจนั้นไม่ใช่สิทธิเสรีภาพที่จะตัดสินใจว่าจะใช้ดุลพินิจหรือไม่ แต่ดุลพินิจนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐต้องตัดสินใจอย่างอิสระ ภายหลังจากได้รับทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว คือถ้าไม่มีข้อจริงมาเราตัดสินใจไม่ได้ ประการถัดไปดุลพินิจนั้นต้องใช้อย่างเสมอภาค เรื่องเดียวกัน ต้องตัดสินไปในทางเดียวกัน อันแรก นะครับเอานี้ดูนะครับ การที่เราบอกว่ามีมาตรการวางไว้ล่วงหน้าไม่ได้เนี่ย เช่น เมื่อก่อนนี้คนอายุ17 ปีถึงจะทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ เดี๋ยวนี้5 ขวบมั้งทำบัตรประจำตัวประชาชนก็คือต้องไปยื่นคำร้อง พอเขียนร้องเสร็จปุ๊บ ถ่ายรูป เสร็จก็มีการสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์เสร็จต้องออกบัตรประจำตัวครับ นั่นคือ ตรงไหนเป็นบอกดุลพินิจไหมไม่มีตรงไหนดุลพินิจเลยครับมันเป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้ไม่เรียกว่าดุลพินิจครับ คือทำอย่างนี้เสร็จต้องเป็นอย่างนี้ ทำอย่างอื่นไม่ได้ นั่นคืออันที่หนึ่งเลย เพราะฉะนั้น ถ้ามีบอกว่า ถ้าทำตามนี้แล้วต้องตัดสินอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้ไม่เรียกว่าดุลพินิจนะเพราะมันไม่อิสระครับ แล้วใช้ดุลพินิจเนี่ยสมมุติว่า เราสร้างตึกเยอะ เราสร้างตึก A ตึก A นะครับ มีคณะกรรมการกอไก่เป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง เอาง่ายๆ ปรากฏว่าตึก A เนี่ยคนเสนอราคาก็เอาใบเสนอราคามาแต่ว่าเอาสำเนามายื่น กรรมการชุด กอไก่ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรสำเนาก็ยื่นแทน ใบเสนอราคาตัวจริงได้ ก็ส่งเรื่องมหาลัยมหาลัยก็อ้าวเห็นด้วยรับไว้ พอสร้างตึก B ครับ ตั้งกรรมการชุดขอไข่ขึ้นมาเหมือนกันครับ ผู้รับเหมาก็เอาสำเนามายื่นกรรมการชุดบอกไม่ได้ต้องเป็นต้นฉบับเท่านั้น ก็ส่งเรื่องไปที่มหาลัยมหาลัยก็เห็นด้วยกับ B อีก เห็นด้วยกับกรรมการชุดขออีก ชุดขอก็เลยมาฟ้องศาลครับ ศาลบอกว่าการที่มหาลัยตัดสินใจแล้วว่าใช้สำเนา เอกสารแทนต้นฉบับได้ นั่นก็หมายถึงมหาลัยได้เลือกทางนี้แล้วเพราะนั้นตึก B ที่สร้างโดยผู้รับโดยกรรมการเนี่ย ที่เสนอว่าต้องเป็นต้นฉบับเนี่ยจึงไม่อาจจะต้องมาผูกพันตรงนี้ต้องผูกพันอันแรกก็คือเมื่อตัดสินใจว่าสำเนาใช้ได้สำเนาก็ต้องใช้ได้ต่อไป เพราะนั้นเขาบอกว่าเลือกปฏิบัติไม่ได้ เคยตัดสินแล้วก็ต้องไปเป็นทางเดียวกันมาแล้วจะบอกว่าเนื่องจากตึก A เนี่ยกรรมการชุดกอไก่เป็นคนพิจารณาตึก B กรรมการขอไข่นั่นเป็นเรื่องภายในแต่คนที่สั่งการสุดท้ายคือมหาวิทยาลัยครับ ก็ในเมื่อมหาวิทยาลัยยอมรับแล้วว่าสำเนาใช้ได้เพราะนั้นตึก B ก็ต้องใช้สำเนาได้ครับ เว้นแต่ตึก A ใช้สำเนาแล้วมันผิด อย่างนี้นะตึก B เนี่ยต้องใช้ต้นฉบับเนี่ย ถามว่าได้ไหมได้แต่ต้องยกเลิกเรื่องตึก A อีกฮะ คือมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับอันนี้คือลักษณะของการใช้ดุลพินิจ อันสุดท้ายนะครับดุลพินิจไม่ใช่ใช้อำนาจตามอำเภอใจแต่ต้องใช้อย่างมีเหตุผลครับ ภายในกรอบที่กฎหมายเขากำหนดไว้เลย นี่คือการใช้ดุลพินิจและซึ่งแบ่งออกเป็น3หลัก นะครับอันนี้เป็นดุลพินิจนะครับ เป็นคำพิพากษาศาลให้ใช้ว่าดุลพินิจไม่ใช่อำนาจสมบูรณ์ซึ่งปราศจากเงื่อนไข ที่องค์กรฝ่ายปกครองจะใช้ตามอำเภอใจ แต่จะต้องเป็นการเลือกออกคำสั่งหรือมาตรการที่กฎหมายเปิดช่องให้กระทำโดยพิจารณาว่าสมควรที่จะออกคำสั่งหรือใช้มาตรการไหมพูดง่ายๆนะครับ เพื่อดูถึงอะไรครับดูวัตถุประสงค์แล้วก็ดูประโยชน์ของมหาชนเป็นหลัก นี่คือคำว่าดุลพินิจ นะครับ อันที่4ครับโอ้โทษครับดุลพินิจนั้นถ้าใน paper พอดีผมตัดสไลด์ออกนะใน paper นั้นจะมีหลักการใช้ดุลพินิจอยู่3หลักใหญ่ หลักแห่งความเหมาะสมหลักแห่งความจำเป็นและหลักแห่งความได้สัดส่วนในความหมายอย่างแคบ ใน3หลักนี้ หลักที่1เขาเรียกว่าหลักแห่งความเหมาะสมนั่นก็หมายหรือเรียกอีกหลักนี้หลักสัมฤทธิ์ผล ถ้าเราออกมาตรการหรืออะไรไปแล้วเนี่ยแล้วไม่สามารถบังคับได้ก็ถือว่าไม่สัมฤทธิ์ผล ครับผม
อย่างนายกรัฐมนตรีใช้มาตรา 44 อย่างนี้เป็นดุลพินิจหรือไม่
อันนี้ภายในแล้วครับ <laughs> คือตอนที่ออกมาเนี่ยเราไม่ทราบ ว่าเหตุผลคืออะไรเพราะการออกคำสั่งทั้งหมดมันจะต้องมีต้นเรื่องทั้งหมด คือต้องเห็นหมดบอกแล้วดุลพินิจเนี่ยใช้ได้ไหมได้แต่สามหลักที่ผมจะบอกนะครับ จะมี3หลักนะฮะเมื่อกี้ที่ผมบอกนั้นหลักที่1ผมเรียกว่าหลักแห่งความเหมาะสมหรือหลักแห่งความสัมฤทธิ์ผล มาตรการหรือสิ่งที่จะออกนั้นจะต้องบรรลุผลผมยกตัวอย่าง ผมอยู่โคราช มาเช้าผมขับรถมาที่จะมาที่นี่หนึ่งผมขับรถออกจากโคราชเสร็จแล้วผมมาถึงสระบุรี เลี้ยวซ้ายแล้วมาทางนี้ มาจากเข้าสระบุรีนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเรามาถึงที่นี่ผมก็มาถึงที่นี่ได้นี่แสดงว่า หลักนี้บรรลุผลได้แต่ถ้าผมตรงข้ามผมจะมาที่นี่แต่ผมขับรถไปทางขอนแก่น นะครับแล้วไม่เลี้ยวรถกลับมาเลยยังไงผมก็มาไม่ถึงแสดงว่าเส้นทางนั้นมันผิด แสดงว่าหลักที่หนึ่งคือหลักนั้นไม่บรรลุผลแน่นอนแล้ว มันใช้ไม่ได้ไม่สำลิดผลแล้ว ทีนี้หลักที่หนึ่งนะครับหลักที่สองหลักแห่งความจำเป็นก็หมายความว่าในมาตรการอันแรกเนี่ย ที่สามารถสำลิดผลเนี่ยมันมีมากกว่า1อย่าง ให้เลือกมาตรการที่มีผลกระทบน้อยที่สุดวิธีดู ผมเมื่อกี้ผมบอกแล้วผมขับรถออกจากโคราชมาสระบุรีแล้วเข้ามาทางนี้อีกเส้นหนึ่งผมมาจากโคราชมาถึงปากช่องผมข้ามปากช่องครับ แล้วมาออกตรงเส้นไอ้ตรง นครนายกแล้วขับออกมาผมก็มาถึงที่นี่ได้ หรืออีกเส้นหนึ่งขับมาถึงปากช่องตรงถึง ก่อนถึงแก่งคอยจะมีบายพาสผมมาเส้นนั้นก็ได้ ทุกทางนั้นจะเห็นว่าสามารถมาถึงที่มหาจุฬาได้ทั้งหมด นั่นคือ3ทางนั้นเข้าหลักแรกคือหลักที่เรียกว่าหลักแห่งความเหมาะสม แต่หลักจำเป็นนี่ดูไหมฮะเอา3หลักนี้มาดูว่าเส้นทางไหนเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่ากันครับ เอาเส้นทางนั้นครับ นี่คืออันที่2ที่ผมพยายามยกตัวอย่างออกมายังไม่ลงคำพิพากษานะครับ หลักที่3หลักแห่งความได้สัดส่วนในความหมายอย่างแคบ นั่นก็หมายความว่าเอา3เส้นทางนี้มาชั่งน้ำหนักอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ดูแค่ความเสียหายอย่างเดียวว่าค่าใช้จ่ายสูงอย่างเดียวแต่ให้ดูว่า ประโยชน์มหาชนต้องได้มากกว่า ถ้าประโยชน์มหาชนได้น้อยกว่า ต้องเลือกทาง ที่ประโยชน์มหาชนได้มากกว่าแม้จะเสียค่าใช้จ่ายสูงกว่าก็ตามซึ่งเมื่อเช้าท่านอธิการพูดในเรื่องของหลักประสิทธิผล ถูกไหมครับประสิทธิผลคือ standard ว่างี้เสียเงินเท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องถึง standard นี้แต่อันแรกประสิทธิภาพบอกว่ากระบวนการนะ ต้องได้และประหยัด อันนี้จะกลับกัน นี่คือ3หลักที่ศาลใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ในคำพิพากษาอย่างที่เรามองเห็นเอาง่ายๆ1ห้ามถ่ายทอด บอกรายงานการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นเรื่องลับ ห้ามเปิดเผยออกมาตรการมาอย่างนี้เลยนะครับ แต่โทษนะครับถ่ายทอดสด ถามว่าแล้วไอ้ที่ห้ามมันบรรลุผลไหมมันไม่บรรลุผลนะนี่แสดงว่ามาตรการนั้นใช้บังคับไม่ได้ อันที่สอง ผัวเมียจะแต่งงานกัน ผัวก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นเชื้อ HIV แต่ผัวบอกว่าอย่าบอกเมียนะ หมอก็ ชั่งน้ำหนักแล้วหมอก็ไปบอกเมีย คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นครับชั่งน้ำหนักครับ ถ้าหมอบอกหมอผิดจรรยาบรรณแพทย์ครับ แต่ชั่งน้ำหนักแล้วระหว่างจรรยาบรรณแพทย์กับชีวิตคนชีวิตคนมามากกว่าเปิดเผยครับศาลก็ยอมรับครับนี่คือการหลักการชั่งน้ำหนัก อันที่3ครับที่ยกกันบ่อยๆหน่อยก็คือ เป็นเจ้าที่ถึง C6 เมื่อก่อน C1 ถึง C1 2 3 นะครับ C อันแรกแล้วก็3ถึง5 6นี่จะหายากมากคือถ้าเขาเรียกนะฮะภาษาเราคือถ้าไม่ตายไม่ลาออกเนี่ยก็แช่งเขาตายเพราะไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้ไงครับเรา C5 ตันอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาบอกอย่างนั้นเลย คน C6 ครับให้ไปนั่งทำงานที่ท่าเทียบเรือ ที่ท่าเทียบเรือที่สัตหีบอะไรเงี้ยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไปดูเรือเข้าเรือออกก็ถามบอกว่า C6 เนี่ยหน้าที่การงานมันเยอะมาก ถ้าคุณต้องการแค่นี้เอา C1 C2 C3 ไปก็ได้ไปเช็คแค่นี้ไม่จำเป็นต้องเอา C6 ไปเพราะนั้นนี่คือหลักแห่งความจำเป็น กับหลักแห่งความได้สัดส่วน อีกอันหนึ่งที่ฟ้องคดีกันมากก็คือการจับปลาครับ ใช้แหอวนหรือว่าอวนรุน อวนที่กวาดไปกับพื้นแม้กระทั่งปลาที่อยู่บนพื้นอยู่เคลียบนพื้นผิวดินเนี่ยจะไปหมดเลย ในช่วงที่ปลาออกไข่ว่าออกลูกอะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกห้ามใช้3 เดือน มีคนไปฟ้อง20กว่าคนเขาบอกว่าศาลชั่งน้ำหนักแล้วเผื่อว่า แค่หยุด3 เดือนเนี่ยทำให้ปลาคนมีกินใช้ทั่วประเทศแต่ถ้า3 เดือนนี้หมดนะลูกปลาก็ไม่มีคุณจับปลาไปกินหมดลูกปลามันไม่มีการเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นผลเสียมากกว่านี่คือการชั่งน้ำหนักอีกอันหนึ่ง เพราะนั้นใน paper ผมเนี่ยผมให้ไป3ช่องทางพระคุณเจ้าลองดูนะครับว่าถ้าจะตัดสินเรื่องอะไรหนึ่งลองจับดูก่อนว่า นี่คือการใช้ดุลพินิจที่ศาลวางหลักไว้เรียบร้อยแล้วเป็นศาลปกครองสูงสุดวางไว้ นั่นคือหลักการใช้ดุลพินิจที่ผมบอก อันสุดท้ายเป็นอำนาจอีกอันหนึ่งนะครับ อำนาจอีกอันหนึ่งคืออำนาจผูกพัน อันนี้คือผูกพันเลยครับว่าเมื่อทำ มันจะครอบกับดุลพินิจดุลพินิจนั้นจะบอกแล้วว่ามีมาตรการวางไว้ล่วงหน้าไม่ได้ แต่อำนาจผูกพันนั้นเป็นอำนาจที่บอกว่าเมื่อทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต่อไปไม่ทำก็ไม่ได้ อันนี้ผิดเลย เพราะฉะนั้นอำนาจผูกพันจึงชัดเจนนะครับว่าเป็นอำนาจที่กฎหมายให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายนั้นจะปฏิเสธการใช้อำนาจ หรือไม่มีเสรีภาพอย่างใดที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดต่อนั้นเลยต้องทำตามนี้อย่างเดียวหากไม่ดำเนินการถือเป็นการละเลยต่อหน้าที่ กฎหมายเขียนอย่างนี้ครับ ที่ดินที่เราขอ เอามาใช้ในการอสังหาริมทรัพย์ที่ออกมาแล้วเนี่ยพอเราเวนคืนเสร็จเราบอกเราจะทำอะไรถ้าไม่ทำเขามีสิทธิ์ขอคืน ในทางกฎหมายเขาจะมีสิทธิ์ขอคืนได้ทันทีนะครับเพราะนั้นทายาท จึงขอคืนได้เพราะถือว่าคุณถ้าคุณไม่ทำคุณกลายเป็นคนละเลยอันนี้อันที่มองเห็นนะฮะอันที่สองที่ใช้กันบ่อยๆนะครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับ อธิการบดีท่านหนึ่งถูกจำคุก4 ปี รับสารภาพ ลดเหลือ2 ปี แล้วก็ไม่เคยกระทำผิดมาก่อน รอลงอาญา2 ปีปรับประมาณ 7-8 หมื่นบาทลงข่าวเป็นทางการครับ ผมไปสอบสวนแล้วก็เอาคำพิพากษาวางไว้3เรื่อง ท่านไม่เชื่อผมท่านโดนทั้ง3เรื่องเรื่องสุดท้ายคือเรื่องนี้ครับ 31/50 เป็นเรื่องของการอุทธรณ์ เป็นข้าราชการแล้วอุทธรณ์ไปที่กพอ.และกพอ.เนี่ยปรากฏว่า สั่งว่าอุทธรณ์ฟังขึ้นต้องบรรจุเขากลับเข้ารับราชการ แต่อธิการบดีไม่สั่งบรรจุ นะครับชัดเจนเลยผมก็บอกว่าถ้าท่านไม่สั่งนะ ท่านจะโดนข้อหา157ครับ ซึ่งเมื่อเช้าท่านอธิการบดีท่านบรรยายไปแล้ว157ครับ ผมก็บอกต้องทำนะครับท่านไม่ทำไม่ได้แล้วเนี่ยครับ ชัดเจนครับ ในกรณีที่กฎหมายกำหนดให้เจ้าที่ของรัฐต้องสั่งการตามคำวินิจฉัยขององค์กร ผู้มีอำนาจในการวินิจฉัยอุทธรณ์ร้องทุกข์ เจ้าที่ของผู้นั้นย่อมมีหน้าที่ต้องดำเนินการให้เป็นไปตาม คำวินิจฉัยดังกล่าวไม่เช่นนั้นย่อมเป็นการละเลยต่อหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติและเป็นการทำละเมิดต่อผู้ได้รับความเสียหาย อันนี้เป็นเรื่องของพระจอมเกล้า แต่งตั้งให้ลงตำแหน่งแล้วไม่แต่งตั้ง นะครับอันนี้พระจอมเกล้าอันนี้ก็พอวางตรงนี้ปุ๊บก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอำนาจนั้นมีหลายอย่าง นะครับเดี๋ยวจะพูดตอนเรื่องของหน้าที่ถ้ามีเวลาผมพูดตอนนี้เลยก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าเวลาจะพอไหมนะครับเนื่องจากบรรยายจริงต้องใช้เวลาเยอะมาก หน้าที่ในการทำงานนั้นมีอยู่5ความหมายครับ หน้าที่ที่1ก็คือหน้าที่ตาม กฎหมายกฎหมายกำหนดว่าเป็นหน้าที่เช่น บุคคลใดก็ตามเห็นบุคคลอื่นอยู่ตกอยู่ในพยันตรายถึงแก่ชีวิต ตนสามารถช่วยได้แล้วไม่ช่วย ถือว่าท่านทำผิดกฎหมายก็คือเป็นหน้าที่ที่1เรียกหน้าที่ตามกฎหมายครับ หน้าที่ที่2ครับเป็นหน้าที่ตาม job description ก็คือ JD ของท่านน่ะ อาจารย์เขาเขียนรับอาจารย์มาทำหน้าที่อะไรรับนิติกรมาทำที่อะไรนั่นแหละคือ job description นั้นเขียนไปแล้ว นั่นคือหน้าที่ที่2ครับ หน้าที่ที่3นะครับก็คือหน้าที่ที่ทำสัญญากันครับ เขาเรียกหน้าที่ตามสัญญาท่านอาจารย์ท่านไปทำสัญญารับงานวิจัยไว้ท่านก็ต้องทำตามหน้าที่ของท่าน นั่นคือเรียกหน้าที่ตามสัญญาครับ หน้าที่ที่4ก็คือหน้าที่ที่ไม่มีหน้าที่ครับแต่อยากจะทำให้มันเป็นหน้าที่ของเรา นะครับ ก็คือ เห็นเพื่อนเราทำหน้าที่การเงินรับเงินเนี่ยโอ้โหคนมาเยอะมากเลยช่วยเขารับเงินถามมีหน้าที่ไม่มีแต่อยากจะช่วยเขา นะครับภาษาเราก็ถ้าภาษาไทยก็อาจจะแรงไปหน่อยนะเสือใส่เกือกใช่ไหมฮะ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีเขาบอกไง นั่นแหละครับเขาเรียกเป็นหน้าที่ที่ แสดงตนไปทำเองทั้งที่ไม่มีตรงไหนบอกหน้าที่ที่5ครับ หน้าที่ที่รับมอบหมายครับ แม้ว่าเป็นอาจารย์ถ้าถึงเวลาวันหนึ่งบอกวันนี้คนขับรถป่วยอาจารย์ช่วยขับรถหน่อยได้ไหมก็คือหน้าที่ที่มอบหมายครับ เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยว่าจะผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงในการปฏิบัติหน้าที่ค่อยดู5หน้าที่นี้ครับเป็นหลักแล้วเดี๋ยวถึงตอนนั้นจะมีคำพิพากษาบางอย่างให้ท่านดูนะครับอันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยที่ออกมาอันนี้เป็นหลักใหญ่เลยที่วางค่อนข้างชัดเจนของศาลวางไว้ ครับอีกอันหนึ่งเป็นการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยเมื่อแต่งตั้งโดยคนที่ไม่มีอำนาจ เช่นบอกว่าให้อธิการบดีแต่งตั้งแต่เผอิญว่า ท่านรองวิเขตไปแต่งตั้ง สอบสวนจนเสร็จแล้ว บอกใช้ไม่ได้ เมื่อคำสั่งผิด เนี่ยคำสั่งผิดเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเหตุ ผู้ออกคำสั่งนั้นย่อมมีอำนาจที่จะยกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งของตนไม่ว่าจะพ้นระยะเวลาแล้วหรือไม่ก็ตาม ในการนี้นะครับ ผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจสั่งบรรจุมีอำนาจผูกพันตามกฎหมายจะต้องแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยต่อไปถ้าไม่แต่งตั้งก็กลายเป็นละเว้นปฏิบัติครับ คนที่มีอำนาจ คุณต้องผูกพันต้องทำให้ถูก นี่คือกฎหมายที่ออกมานะครับก็เป็นคำพิพากษาเช่นกันอย่างที่บอกแล้วนะฮะ นี่คือแค่ดูคร่าวๆเพราะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คืออำนาจ นะครับที่นั่งทำงาน แล้วก็อำนาจวิธีมองอำนาจวิธีใช้อำนาจที่ผมพยายามบอกแล้วก็ผมพยายามดึงจากกฎหมายที่ตรงนี้ใช้เอง มอบแค่นี้ได้ไหมใช้คำไหนในการมอบในตอนเขียนตอนท้ายของผมเนี่ยเคยมีปัญหางี้ครับ อธิการบดีผมเนี่ยตอนจะไปไหนเนี่ยท่านจะมีคำสั่งอยู่ฉบับแต่พอตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยท่านจะมีคำสั่งว่า ในกรณีท่านไม่อยู่หรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย ให้ รองอธิการบดี รักษาการเรียงลำดับดังต่อไปนี้นั่นคือฉบับที่1เลย แล้วท่านก็จะบอก1คือรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ2รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร3รองอธิการบดีฝ่ายวางแผน4รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาสมมติมีแค่4รอง แล้วท่านก็ตั้งรองอธิการบดีทุกคนแล้วก็ตั้งผู้ช่วยด้วย ปรากฏว่า วันดีคืนดีครับ3ท่านแรกปกติจะอยู่นะไม่ค่อยอยู่ครับปรากฏเหลือคนสุดท้ายคือรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา เหลือคนเดียวต้องรักษาการแทนนะ แล้วการอนุมัติเงินเนี่ยเป็นเรื่องของรองอธิการบดีฝ่ายบริหารโดยหลักการนะครับ ท่านก็ต้องอนุมัติแทนไงพออนุมัติแทนเสร็จเขาก็ใส่ว่ารองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ปฏิบัติการแทน ถามว่าถูกไหมบอกไม่ถูก เพราะต้องใช้คำว่ารักษาการแทน ถ้าเป็นราชการก็รักษาราชการแทนครับเพราะปฏิบัติก็คือมอบหมาย แต่ถ้ารักษาราชการคือทำแทนตัว พอหนักกว่านั้นอีกครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการไม่อยู่ครับ เหลือผู้ช่วย พอผู้ช่วยลงนามเนี่ยผู้ช่วยก็ต้องพอดีของผมเนี่ยท่านอธิการมอบถึงผู้ช่วยนะไม่ใช่รองมอบเองก็จะเขียนว่านายก ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่าย ฝ่ายกิจการนักศึกษา รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา รักษาการแทนอธิการบดีครับต้อง3บรรทัดครับ บรรทัดเดียวไม่ได้ครับบรรทัดเดียวจะเห็นเลยว่าไม่ผูกพันนะฮะ อันนี้คือต้องกราบเรียนจริงๆนะครับว่าตรงนี้ครับ เป็นปัญหา มหาลัยแห่งหนึ่งครับ ให้ทุนนักศึกษาเกี่ยวกับทางด้านทันตะเกี่ยวกับทางด้านอะไรไปฮะคณบดีเซ็นเองครับตอนนี้ยังฟ้องคดีไม่ได้เลยครับ เพราะเขาผิดสัญญามาครับฟ้องไม่ได้ครับเพราะไม่เกี่ยวกับมหาลัย ไม่มีอำนาจเซ็นไงครับ พอไปฟ้องปุ๊บก็ตัดฟ้องธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรเลยครับแล้วกลายเป็นว่าคณบดีนั้นต้องรับผิดชอบ เงินก้อนนั้นนะครับ เพราะอะไรเพราะไม่มีอำนาจเนี่ยตอนลงเราจะเห็นเลยอย่ากลัวว่าเขียนยาวนะครับกรุณาเขียนเต็มที่อันที่หนึ่งอันที่สองผมไม่มั่นใจว่าที่นี่ใช้ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ไหมก็คือพอหนังสือเข้ามาปุ๊บก็สแกนเรื่องเข้าไป แล้วก็เซ็นเอกสารกัน ก็เลยเกิดคำถามครับ ในการเซ็นชื่อของผู้บริหารเนี่ยกรุณานิดนึงครับเซ็นวันไหนกรุณาลงวันที่วันนั้นไว้ด้วย ถ้าเป็นสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ครับเสาร์อาทิตย์เขาไม่มาทำงานนะฮะ หนังสือเซ็นวันเสาร์หรือวันศุกร์เย็น ก็ต้องไปออกเลขวันจันทร์ แพ้คดีกันมาแล้วครับ เขาบอกว่าไงครับเขาบอกก็วันนี้อธิการบดีอยู่ต่างประเทศจะเซ็นหนังสือได้ไง แล้วมันไม่ใช่ถามวันนี้นะครับย้อนหลังไป5 ปีจำไม่ได้แล้วได้ซ้ำไปครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้ง ต้นเรื่องที่เซ็นเสร็จแล้วท่านใส่ไปนิดหนึ่งว่า เซ็นวันไหน นะครับเซ็นวันไหน อนุมัติวันนี้ก็ใส่วันที่วันนี้ไว้นะฮะ แล้วการทำงานไม่มีเสาร์อาทิตย์ ถ้าระเบียบไม่ได้กำหนดให้หยุด และไม่จำเป็นต้องปฏิบัติงาน ในสำนักงานนอกสำนักงานก็ได้ เว้นแต่ระเบียบกำหนดว่าห้าม เพราะฉะนั้น อธิการอยู่ต่างประเทศเซ็นหนังสือได้ไหมไม่แปลกถ้าสามารถเซ็นได้ คือที่เราทำอยู่ตอนนี้คือระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์เมื่อก่อนนี่คือ มีเอกสารบางอย่างนะครับที่อธิการบดีต้องเซ็นและท่านอยู่ต่างประเทศเราก็ทำต้นฉบับเสร็จแฟกซ์ไปให้ท่านต่างประเทศนึกออกไหมครับท่านก็จับแฟกซ์มาเสร็จท่านก็เซ็นสดๆเสร็จแล้วท่านก็แฟกซ์กลับมา และต้นฉบับค่อยตามมา แต่ถ้าใช้เป็นสารบัญอิเล็กทรอนิกส์หรือแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์หมด อย่างอันนี้ ผมร่างเสร็จผมส่งไปที่อธิการบดี พอกดปุ่มปุ๊บก็ถึงอธิการบดีถ้าอธิการบดีบอกโอเคถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะเป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ลงมาอันนี้ใช้ได้ นะฮะแต่ต้องระวังให้ดีพวกนี้อันนี้คือตอนนี้เรากำลังพัฒนาสุดท้ายเป็นแบบนี้เรียกแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ แต่ที่ผมใช้นี่ยกให้ฟัง เพราะนั้นถึงบอกนะครับว่าตอนการเซ็นชื่อเนี่ยอันนี้อันหนึ่ง อันนี้ชัดเจน และสิ่งที่สองที่ต้องเตือนคนที่ทำพัสดุไว้ไม่รู้อยู่ในนี้หรือเปล่าแล้ว คือการพัสดุเนี่ยเรามักจะบอกว่าเมื่อออกประกาศประกวดราคาเรื่อยก็ตามเนี่ยให้ส่งหรือเผยแพร่มากๆก็ส่งครับส่งตามนู่นตามนี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็เก็บไอ้ ใบลงทะเบียนไว้เนี่ยส่งจริงๆส่งจริงๆคือผมไปสอบสวนเนี่ยก็เจออย่างเงี้ย ผมขอดูทำไมไม่มีใครมาเลยทำไมมีแต่ เจ้านี้มาเจ้าเดียวมันผิดปกติ เขาก็เอามาให้ดูเนี่ยส่งทางไปรษณีย์นะส่งนั่นส่งนี่ผมขอดูเสร็จ ผมก็ดูราคาที่ซองไปรษณีย์ไง แล้วผมก็ถามเขาบอกว่าส่งในส่งทั้งหมดนี้ใช่ไหมลงทะเบียนถูกไหมถูกเอกสารที่ส่งมีอะไรบ้างปึกหนึ่ง ผมบอกเลยไอ้ราคาที่คุณติดซองเนี่ยมันคือเอกสารแผ่นเดียว เพราะว่าการส่งทางไปรษณีย์เขาต้องชั่งน้ำหนักฮะ ก็ผมอยู่สารบัญนะ พอชั่งน้ำหนักก็รู้แล้วนี่คือโกหก ตกลงเนี่ยไม่ได้ส่งเอกคืออย่างนี้ฮะไปแต่ซองข้างในไม่มีเอกสารเลยไงครับ นี่คือขี้โกงฮะนี่พูดตรงๆเลยนะฮะแล้วผมไปสอบแล้วก็บอกพอชี้ปุ๊บนี่เขาก็น่าเสียเลยบอกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณไม่ได้ส่งเอกสารสักใบเนี่ยผมดูจากซองผมก็รู้แล้วว่าสแตมป์ที่ติด EMS 32 บาทนี่คือเอกสารแผ่นเดียว ถ้าปึกนี้เดี๋ยวเอาตาชั่งมาชั่งเดี๋ยวนี้เลยฮะอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า50 บาทขึ้น60ก็เลยรับสารภาพว่าไม่ได้ส่ง <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก่อนจะขึ้นตรงนี้ไม่ทราบท่านจะมี คำถามก่อนไหมครับเชิญเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับ จริงๆแล้ว paper ในนี้จะผมคัดมาส่วนหนึ่งแล้วล่ะอย่างน้อยก็คาดว่าน่าจะใช้ปฏิบัติได้พอสมควรวางหลักบางตัวให้เห็นเลยนะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยเพื่อก่อนที่จะมีให้พระคุณเจ้าได้เบรกสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมฟังผมมาในปวดหัวแน่ดูลุงนี้ไม่น่าเป็นเลยผู้บริหาร นะครับต้นแต่นั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นบอกอย่างนี้เลยนะฮะไม่ต้องหรอกครับ ความจริงมันมีกฎหมายฉบับหนึ่งครับ ครับ <laughs> จากใครล่ะครับ ก็นักกฎหมายนี่แหละครับ คือ มันเป็นไปตามกติกาก็บอกแล้วคนเราเกิดมาอยู่ในสังคมคนเดียวไม่ได้ถ้าเกิดมาอยู่คนเดียวไม่ต้องสร้างกฎกติกาอะไรเลย แต่เมื่อเกิดมาแล้วอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะเนี่ยมันก็ต้องมีกติกากลางเพื่อจะใช้ในการบังคับ แล้วเมื่อก่อนนี้ใครเป็นผู้นำก็เป็นคนออกกติกาเอง แต่ตอนหลังก็บอกว่าเอ้ยกติกาออกแล้วเข้าฝ่ายคุณนี่ไม่ได้เขาก็เลยเหมือนกับว่า ทำยังไงก็ได้ที่ให้คนยอมรับทั้งหมด มันก็เลยก็พัฒนามาเป็นกฎหมายจารีตประเพณีกฎหมายชาวบ้านไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นกฎหมายที่เป็นลักษณ์ก็ใช้กันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นหลักที่ผมยกมาเมื่อเช้าเนี่ยหลักนิติรัฐมันเป็นหลักกลางเลย ยกเว้นประเทศคอมมิวนิสต์ไม่เกี่ยว ไม่งั้นจะต้องทุกคนจะใช้ต้องแปลแบบเดียวกันหมดนะแปลอย่างอื่นไม่ได้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ออกมาให้มองเห็นนะครับว่า บอกถ้าเขียนแล้วอ่านเข้าใจก็ไม่ใช่นักกฎหมายอีก เขียนแล้วต้องอ่านให้ยากๆไว้ก่อน ภาษากฎหมายเป็นภาษาที่ยากเขาบอกคนที่จบอักษรศาสตร์ อย่างท่านวิจิตรศรีสะอ้านท่านจบอักษรศาสตร์เนี่ย บอกที่เรียนมาไม่เคยเจอคำว่าโมฆียะ <laughs> โมฆะ ยังพอเข้าใจบอกโมฆียะคืออะไร คือไม่เจอไงครับเพราะภาษาอักษรศาสตร์ไม่ได้มีอย่างนี้อย่างผมไปเจอภาษาบาลีผมก็ยุ่งเหมือนกันแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงคือมันต้องแยกออกมาแต่ละอันละอันนะครับ เขียนให้สละสลวยก็เขียนให้อ่านง่ายในอย่างหนึ่งถ้าเขียนธรรมดาแล้วอ่านเข้าใจเลยเขาบอกว่ามันอาจจะแปลความคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นคำบางคำเขาออกมาแล้วแล้วกฎหมายไทยเนี่ยเราไม่ใช่ว่าร่างเองทั้งหมด คือเราเอา คือคนไทยเป็นคนชอบเอาหลายๆอย่างมาประกอบรวมกันเนี่ยคือลอกเข้ามาแล้วก็มาทำอยู่ตรงกลาง กฎหมายที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย อันนี้นะครับ เป็นกฎหมายที่เราเอาตัวอย่างมาจากประเทศฝรั่งเศสโทษนะประเทศเยอรมันครับ เพราะคนร่างนั้นจบเยอรมัน แต่เมื่อกี้พวกที่ผมพูดมาสักครู่นี้มีคำพิพากษาศาลเนี่ย ขึ้นศาลเนี่ย เป็นพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองเนี่ย คนที่ร่างนั้นเป็นคนที่จบฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเรากำลังทำรถที่วิ่งตอนนี้รางเป็นของเยอรมันแต่ตัวรถเป็นของฝรั่งเศส ที่วิ่งอยู่ตอนนี้เลยทำให้นิติกรปวดหัวมากที่สุด ก็เพราะว่าคดีของต่างประเทศเขาฟ้องได้ทั้งหมดเลยของไทยต้องมานั่งแยกก่อนว่าอันนี้ฟ้องศาลปกครองอันนี้ต้องไปฟ้องศาลแพ่งของเขานี่ อย่างนี้ไปปกครองหมดของเรานี่ปัญหาเยอะมากเลยครับ
ขอเจริญพรอีก
ครับผม
มันยุ่งเพราะนักกฎหมายวินิจฉัยหรือเปล่าด้วย
นั่นแหละลำบากตรงนี้แหละครับ <laughs> เขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับคนร่างเขาบอกว่าก็ผมมีหน้าที่ร่างไง แต่จะเอาหรือไม่เอาไม่ใช่ผมอีก นี่คืออย่างนี้ คือมันก็อยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ย ใครทำอะไรที่ไหนถ้าตั้งคือบอกแล้วถ้าตั้งอังกฤษร่างมันก็เป็นแบบอังกฤษ ถ้าตั้งเยอรมันก็ต้องเป็นเยอรมัน พอตั้งศาลเนี่ยก็บอกเอาฝรั่งเศสมาตั้งก็แน่นอนนะครับประเทศไทยตามฝรั่งเศสอยู่ประมาณ100 ปี ของเขามีตั้งนานแล้วของเราเพิ่งมีศาลปกครอง แล้วเราก็พัฒนาจาก